ปลาแม่นลูกปลาข้อใหญ่เนี่ย
ก็แม่นแล้วคนมาแต่ไสมาจับปลาใหญ่
ฮะ ปลาข้อใหญ่กับช้างตัวใดใหญ่กว่ากัน
จักแล้ว
น้ำมะพร้าว
ช้างแล้วใหญ่
ปลาข้อใหญ่กับช้างน้อยใด
บ่จักนำเด้อ
ปลาข้อใหญ่กับช้างน้อยตัวใดใหญ่ ฮะ กับปลาข้อใหญ่เลยเนาะใหญ่กว่า
อ่าปลาใหญ่ก็ใหญ่
อันอันนี้บอกปลาเข็งที่ว่าเขาร้องเพลงน่ะ
เออ
ปลาเข็งในปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งใหญ่ ใหญ่เลยเนาะ
มาตันหนา
ขายได้เลยอะไรรถนับไปก็รถน่ะ รถนับไปนะก่อน
โลสามสิบ
ขายโลสามสิบ
น้ำข้าวแก้ว
คนบ้านใดเนี่ย
พ่อว่า
ฮะ
นี่มันจะ
คนบ้านใดคนบ้านใด
ข้างน้อย
ฮะ
เป็น
มีแห้งเลย เอาสองแก้วเนาะน้ำมะพร้าว แถว